สวัสดีค่ะทุกคน มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะคะ แต่หลายๆคนละเลยไม่ได้ทานอาหารเช้า เพราะวิถีชีวิตที่เร่งรีบ โดยเฉพาะวิถีชีวิตคนเมืองค่ะ ไม่มีเวลาจัดเตรียมอาหารเช้านะคะ วันนี้เราก็เลยมีเมนูง่ายๆ แต่มีประโยชน์มาแนะนำนะคะ โยเกิร์ตค่ะ นี่นะคะโยเกิร์ต ก่อนอื่นเรามารู้ประวัติของโยเกิร์ตก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทานโยเกิร์ตนี้นะคะ เกิดขึ้นจากประเทศบัลกาเรียค่ะ สมัยก่อนมีชนเผ่าชื่อว่าทาเซียน หรือชาวบัลกาเรียในสมัยโบราณค่ะ เขาเก็บนมไว้ในถุงหนังแกะแล้วก็คาดไว้ที่เอวค่ะ แล้วมันเกิดปฏิกิริยาค่ะ จากอุณหภูมิของร่างกาย ปฏิเกิดปฏิกิริยากับจุลินทรีย์ของหนังแกะในถุงนะคะ เกิดการหมัก เกิดมาเป็นโยเกิร์ตขึ้นมานะคะ ซึ่งโยเกิร์ตตัวนี้ก็มีคุณค่าอาหารสูงเลยค่ะ แต่ที่จะได้ผลดีที่สุดคือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ประโยชน์ของมันมีมากมาย เดี๋ยวเราจะนำเสนอง่ายๆ สักเจ็ดข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง สร้างความสมดุลในลำไส้ ช่วยระบบขับถ่าย ปรับปรุงระบบขับถ่าย เมื่อระบบขับถ่ายดี แก้ท้องผูกนะคะ ลำไส้สะอาด สุขภาพโดยรวมของร่างกายก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะร่างกายทำงานได้เต็มที่นะคะ ข้อที่สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งในลำไส้นะคะ ข้อที่สาม แก้ท้องเสียค่ะ สำหรับคนที่ดื่มนมแล้วไม่ย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมนะคะ เรามาทานโยเกิร์ต หมดปัญหาเรื่องท้องเสีย เพราะย่อยง่ายนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่แล้วใช่ไหมคะ ข้อที่สี่ ลดกลิ่นปากนะคะ ช่วยแก้ปัญหากลิ่นปาก รักษาฟันและเหงือก สุขภาพโดยรวมของปาก เพราะว่ามันมีในนี้มันมีโปรไบโอติกนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของโยเกิร์ต ก็จะทำให้เราไม่มีกลิ่นปาก มีแลคโตบาซิลลัสและอื่นๆเนี่ย ก็จะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นปากค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ เพราะว่ามันควบคุมระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายในเลือดค่ะ ก็ทำให้เราลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจนะคะ เอ๊ะ เราได้กี่ข้อแล้วนะ ข้อที่หกนะคะ ช่วยป้องกันแผลในกระเพาะอาหารค่ะ เพราะแบคทีเรียดี จุลินทรีย์ดีตัวนี้ก็จะไปฆ่าจุลินทรีย์ไม่ดีที่ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารต้านการอักเสบได้ค่ะ ส่วนข้อที่เจ็ดนะคะ ก็ทำให้แก้โรคท้องผูกได้ค่ะ เพราะว่าแบคทีเรียดีจุลินทรีย์ดีตัวนี้ จะไปย่อยช่วยย่อยอาหารนะคะทำให้อาหารระบบขับถ่ายก็จะถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือข้อดีๆของโยเกิร์ตนะคะ บอกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทีนี้วิธีการรับประทานโยเกิร์ตนะคะ เราอาจจะรับประทานแบบนี้เลยก็ได้ ตักใส่ถ้วยมาหรือจะทานในกล่องก็ได้ ทานได้เลยนะคะ โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ที่จะได้ผลดีที่สุดรสธรรมชาติค่ะ แต่รสมันอาจจะเปรี้ยวๆหน่อย ถ้าใหม่ๆ หรือคนไม่ชอบรสเปรี้ยวๆหน่อย เราก็อาจจะเอาไปทานกับอย่างอื่น เช่นผลไม้สด พวกแอปเปิลเขียว แตงโม แอปเปิลแดง หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็ได้นะคะ หรือผลไม้อบแห้งก็ได้ค่ะ หรือจะไปทานเป็นน้ำสลัดก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เอาไปปั่นรวมกับน้ำผลไม้ แล้วก็จะได้น้ำผลไม้แบบมีโยเกิร์ตก็อร่อยไปอีกค่ะ อันนี้คือวิธีการทานง่ายๆ ส่วนใครชอบแบบไหนจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบไหนได้อีกเยอะเลยแล้วแต่ที่เราชอบนะคะ สำหรับประโยชน์ของโยเกิร์ต ประวัติของโยเกิร์ต และก็วิธีการรับประทานวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ชมและผู้ฟังนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราก็จะหาเมนูดีๆแบบนี้มาให้อีกนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ โดย PT Healthy Tips นะคะ สำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ